ถ้าเพื่อนๆคิดว่ารู้จัก Halli Galli เกมปาร์ตี้ผลไม้ดีแล้ว แล้วก็วันนี้เรามี variant ใหม่มาให้ลองกันค่ะ เกมจากดีไซเนอร์อิสราเอลนะคะเชมฮาริฟต้องบอกว่าตัวนี้เป็นเกมที่ประสบความสำเร็จของเขามาก ๆ เลยด้วย mechanic ของการบวกเลขง่ายๆ ซึ่งแบบเจอผลไม้บวกกันครบ 5 แล้วตีกระดิ่งนะคะ ซึ่งตัวเกมมีซีรีส์ที่ออกมาต่างๆ ตามกันมามากมายเลยตั้งแต่ Halli Galli Junior Halli Galli Extreme Halli Galli Party นะคะ ซึ่งต้องบอกว่าผลไม้ในแต่ละอันหรือการ์ดในแต่ละของเวอร์ชันเนี่ยจะแตกต่างกันกติกาการเล่นจะแตกต่างกันไปเล็กน้อยนะแต่ว่าแน่นอนว่า core ตัวหลักคือจะมีกระดิ่งแล้วก็เป็น speed game ที่ต้องตีด้วยความไวนะคะ แต่วันนี้ค่ะ Lanlalen นะคะ เรามี variant สำหรับ Halli Galli กล่องเดิมนะคะ ที่เพื่อนๆมีอยู่แล้วแต่จะรู้สึกว่าโหเราเล่นจนแบบ เรารู้กติกาแล้วมันก็แบบอุ้ยชนะในวงตลอดเลย แต่วันนี้กติกาจะเปลี่ยนไป variant ที่เพิ่มขึ้นมาค่ะ เป็นเขาเรียกว่า Fruit Salad Variant อ่ะอันนี้เป็นต้องบอกว่าเป็น fan-made เลยนะ ซึ่งแบบ Lanlalen ทำกฎนี้ขึ้นมานะคะ ให้สำหรับคนที่มี Halli Galli อยู่แล้วเนี่ยไปลองเล่นกัน เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์แล้วก็วิธีการเล่นเกมนี้กันค่ะ เดี๋ยวเรามาทวนกติกา basic กันก่อนเลย ผลไม้ในเกมนี้นะคะ จะมี 4 อย่างก็จะมีกล้วยลูกพรุนนะคะมะนาวแล้วก็สตรอเบอรี่ซึ่งจำนวนเนี่ยจะมีตั้งแต่ 1-5 อันนั่นเองนะคะ ซึ่งการ์ดในกองนี้เดี๋ยวเราจะสับนะเราก็จะแจกจำนวนเนี่ยเท่าๆกัน ซึ่งสำหรับเกมที่เล่น 4 คนเนี่ยเราจะเปิดการ์ดนะทีละใบนะคะ เวลาเปิดเนี่ยสมมติคนที่ 1 เปิด คนที่ 2 นะคะ เรียงไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเจอผลไม้ชนิดเดียวกันนะคะ บวกกันครบ 5 อย่าง ซึ่งตรงนี้สตรอเบอรี่แค่ 4 นะยังไม่เกิดอะไรขึ้นนะคะ เราก็จะเปิดเรียงไปเรื่อยๆนะคะ โดยเวลาเปิดต้องไวอุ้ยเจอแล้วลูกพรุนนะคะ ลูกพรุนรวมกันได้ 5 นะคะ ใครที่ไวที่สุดนะคะ ก็ตบกระดิ่งก่อนเลยนะคะ ซึ่งสมมติว่าคนนี้ตบกระดิ่งได้เร็วที่สุดเขาก็จะได้การ์ดทั้งกองไปเลยนะคะ ซึ่งในเกมเนี่ยเราอ่ะจะเล่นจุดประสงค์เกมก็คือใครมีการ์ดเยอะสุดชนะนะคะ โดยที่เมื่อไหร่ก็ตามใครที่การ์ดหมดกองนะคะ เกมจะจบทันทีการ์ดเยอะสุดก็จะชนะนะคะ คนที่เก็บการ์ดเนี่ยก็จะเปิดใหม่นะคะอ้าวแล้วก็เล่นวนอย่างเงี้ยนะคะ ไปเรื่อยๆ ซึ่งบางครั้งเนี่ยมันจะเกิดเหตุอ้าว ปึ้ง5อีกแล้วนะคะ ซึ่งสมมุติคนนี้เร็วที่สุด คนนี้ก็จะเก็บการ์ดไป แต่บางครั้งมันจะมีเกิดเหตุการณ์ที่แบบมือเราแบบมือลั่นนะคะ เช่นสมมุติว่าเปิดออกมาแล้วอย่างเงี้ยมันยังไม่ทันครบ 5 เลยนะคะ อย่างเช่นอย่างเงี้ย7แล้วมีคนเผลอกด อย่างเช่น สมมุติว่าหญิงกับเผลอกดปึ้งนะคะ อย่างเงี้ยจะโดนทำโทษนะคะ การทำโทษก็คือว่าเราเนี่ยจะต้องเสียการ์ดให้เพื่อนนะคะ คนละ1ใบโอ้โหเท่ากับเสียแต้มเลยนะคะ แล้วก็เกมก็จะเล่นต่อนะคะแม่จบเกมใครได้การ์ดเยอะสุดก็จะชนะ ซึ่งอันเนี้ยก็คือจะเป็นกติกาแบบที่เป็น basic เกม มาเดี๋ยวก่อนที่เราจะเริ่มเล่นแบบ variant เรา warm up กันก่อนหูแบบเบาๆเดี๋ยวยังไม่ตื่น
อือหือ เฮ้ย ธรรมดาธรรมดา
เล่นแบบธรรมดาก่อนนะเออ
ธรรมดานะ ครบ 5 ปุ๊บตีปึ้ง
ได้มา
มา
เปิดหนึ่งสองสามสี่ เฮ้ยอยู่เฉย
เฮ้ยยัง
อย่าตกใจ
เฮ้ยเฮ้ยยัง เฮ้ยยัง
ยังยังยังอีกเฮ้ย
ไปต่อเลย
เกือบเกือบเกือบแล้ว ไม่เกี่ยวคุณตบก่อนนี่
ไม่ทันไม่คุณลงมาก่อน
คุณตบก่อน
อย่างเงี้ยคือจริงๆถ้าเมื่อ เมฆลงปุ๊บแล้วตบ
อ่า
อันนี้คือกล้วยครบ5 คนตบเร็วสุดคือได้รอบวงเพราะเกมนี้ใครการเยอะสุดชนะแต
เนี่ ย เอา
่
เมื่อกี้ผมใช้การ์ด See the Future
อันนี้คือ
คนละเกม
สต็อปอะเขาก็อยากจะยกตัวอย่างที่ผิดให้เราดูว่าถ้าตบผิด
อ่า เกิดอะไรขึ้น
ตกผิดเกิดอะไรขึ้นคะ
แจกการ์ดมา
แจกการ์ด
รอบวง
เออ
โอ้สุดยอดสุดยอด
thank you อยู่เฉยๆก็ได้การ์ดเว้ยแต่กูตบไม่ได้เลย
เย้ย
ทีนี้เราเริ่มจากตรงนี้เราเล่นแบบ variant เลยละกัน
อ๋อจับงี้เลยเหรอโอเค
เอาต่อจากนี้เลยซึ่ง
สลับหน่อยสลับหน่อย
สลับหน่อยสลับหน่อย ซึ่งเดี๋ยวพอเล่นแบบ variant หรือเก็บก่อนไหมเก็บก่อนไหม
อ่าเก็บ
ชิวๆจะได้มีกำลังใจ
เออโอเคโอเค
คืนคืนคืนก่อนไหมคืนก่อนไหม
เล่นแบบ variant เนี่ย
ไม่คืน
ไม่คืนการที่นี้ไม่คืน
ไม่คืนไม่คืน
อะไรอ่ะ
เล่นแบบ variant คือเราจะมี variant ทั้งหมด4 variant
อ่าฮะ
variant แรกหมวดแรกคือเอาใบอะไรดีเอาเป็น
สตอ
สตรอเบอรี่
อ่า
สตอเรพี่
สตอรี่พี่
สตรอเบอรี่ ถ้าตอนที่เราตบคือเล่น turn แรกจะเล่นแบบปกติแต่เมื่อเราแบบมือใบที่ตบปุ๊บนะถ้าเป็นผลไม้ชนิดสตรอเบอรี่ปุ๊บเนี่ย
อ่า อ่า
โหมดสตรอเบอรี่จะเปิดมาทันทีซึ่งเราคนที่ตบได้จะต้องบอกว่าอยากให้สตรอเบอรี่เนี่ยแปลงร่างเป็นอะไร
อ่า
อย่างเช่นถ้าเราบอกว่าขอให้มันเป็นกล้วยแปลว่ากล้วยกับสตรอเบอรี่บวกกันถ้าได้ครบ5
อ่าฮะ ตบ
ตบได้เลย
ตีเลย
ฮะ
อันนี้คือโหมดสตรอเบอรี่เรียกพี่โหมดที่ 2คือ
ดูดี นะ มันมะนาว
โหมด มะนาวเปรี้ยวจี๊ด
มันเอาปรึก เสบตา
มะนาวเปรี้ยวจี๊ดแสบตาด้วย
เวลาเล่นไม่มีอะไร basic ยังเล่นเหมือนเดิม
เวลาเล่นจิ้มอ้าว
ไม่ใช่
กูเกลียดมุกนี้
แต่เวลาเล่นเนี่ยต้องปิดตาข้างหนึ่ง
โอ้โหโคตรลำบาก
เวียนนิดนึง
แล้วก็เล่นไปเรื่อยๆแต่เราจะปิดตาข้างหนึ่ง
ใช่
อ่าฮะ
แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่แบบมีการตบกระดิ่งแล้วเนี่ยเมื่อพอขึ้นรอบใหม่
อ่า
ถ้าใครเผลอลืมเอามือออก
เกิดอะไรขึ้น
จะต้องแกะ
แจกการ์ดเหรอ
แจกการ์ด
เหมือนโดน penalty จากการ
ทำโทษทำโทษ
ใช่
ล้อมวงอันนี้คือโหมดมะนาวเปรี้ยวจี๊ด
เอาแล้ว แค่ตบธรรมดาก็ยากแล้ว
ต้องปิดตาข้างหนึ่ง
ถ้าคิดว่ายากแล้วโหมดถัดไปเราเป็นอะไรพี่เปิ้ล
คุณ
ลูกพราม
ลูกคุณลูกพรำ
เออลูกคุณลูกคุณ
ลูกคุณลูกคุณลูกคุณ
มั่ว
ขอโทษขออภัยค่ะ
โหมดลูกคุณ
อ่าลูกคุณ
ทำหัวสว่างว่า
ทำหัวสว่างวาบเลยเคยเล่นเซตไหม
เคย
ก็คือการที่เปิดออกมาไปบนสุดเนี่ยเราจะดูให้มันเป็นเซตอย่างเช่น1
อ่าฮะ
2 3 หรืออย่างเช่น1
หนึ่งสองสามเซต
1 1ก็ได้เป็นแบบกล้วย1สตรอเบอรี่1มะนาว1
จำนวนเท่ากันแต่คนละลูก
ใช
ถูกอย่างเงี้ยเรี่ยกเกิดเป็นเซต
เอา
เซต
เปิดเซตเกิดเจอเซตปุ๊บ
อ่าฮะ
ตีเลยปึ้ง
ตีได้เลยหรือจะเป็นเซตเหมือนก็ได้อย่างเช่นกล้วย1 2 3อะไรอย่างเงี้ย
กล้วย 1กล้วย2
อ่
ก็ได้
กล้วย 3อย่างเงี้ยก็เป็นเซตเหมือนกัน
า
ได้
ตายแล้ว
กับอันสุดท้าย
วาบเลย
เป็นกล้วยหมวดกล้วยกล้วยถ้าได้
กล้วย
อันนี้ชอบสุด
อันนี้ชอบสุดกลับมาเล่นแบบ basic
นั่นคือ
ใช่
อ๋อ
back to basic เห รอ
back to basic โอเคป่ะ
เจออย่างอื่นอย่าเพิ่งตบนะเจอกล้วยแล้วเราตบนะ
ถูก
โอเค
เอออ่า
อันนี้เพราะฉะนั้นเราจะเล่นนั้นรอบแรกยังไม่มีผลไม้ไหนออกมาเพราะฉะนั้นเราจะเล่นแบบธรรมดาก่อน
อ่าฮะ ธรรมดา
โอเค
โอเค
ก่อนโอเค
ไม่แจกคืนจริงเหรอ
ไม่ใช่คืนเรา
ไม่
ไม่คืน
ตามจากนั้นเลย
ไม่คืนเหรอ
โอเคโอเค
เอาไปรอเลย
อะไรวะ
กรีดเป็นสาวเลยอ่ะ
เมื่อกี้มะนาวเพราะฉะนั้นเนี่ยโหมดมะนาวจะ
อ่ะมะนาว
มัน
เปิดทันทีเปรี้ยว
เปรี้ยวจี๊ดแสบตา
แสบตา
จี๊ดแสบตา
ตายแล้ว
มาแล้วจ้า
ตายจ้า
อืมยัง
ตาบอดตาบอดกัน
เดี๋ยว
เอ้ย
หมดแล้วเนี่ย
ยังยังยังโอ้ตาจะบอดไอ้
เอ้ย
กินไว้ก่อน
กินทำไมเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
ไปได้
ผม
อันนี้ที่ตีได้เป็นลูกพรุนเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่า
รอบนี้เป็นเซตสึ
บทลูกพรุนเล่นเป็นเซต
นะโอ้ยรวย
อุ้ยมันเยอะเว้ย
ไม่ตายนะ
การ์ดหมดแพ้นะ
โอเค
โอ้โห
การ์ดหมดแพ้เอ้ยไม่ใช่การ์ดหมดเกมจบ
อ่า
งั้นหมดกันจบโอเค
ใครการ์ดเยอะสุดชนะ
อ่า
มาครับผมก่อนใช่ไหม
ลูกพรุน
เซตใช่ไหม เหมือนเลียงอ่ะ
1 2 3
ฉันอึ้งทำไมก่อน
เห็นไหม หัวสว่างวาบเลย
คุณอยู่ในเกมปะเนี่ยคุณอยู่ในเกมวะ
ฉันอึ้งทำไมก่อน
อย่างเงี้ยเมื่อกี้คือเป็นกล้วย
กากกล้วย
อ่า
เพราะฉะนั้นกลับมาหมดกล้วย
รีเซ็ต
Reset reset reset
กล้วยกลับมาหมดกล้วยกล้วย
กลับมา เรื่องธรรมดาธรรมดาเลย
เอ้ย
ห้าปุ๊บตีปั๊บ
ไป
เฮ้ย
เอ้ย
อะไรอ่ะพวกคุณน่ะอะไร
กระดิ่งกระเด็นกระดิ่งเลย เมื่อกี้ผลไม้อะไรวะ เมื่อกี้เราตีอะไรอ่ะ
เมื่อกี้กล้วยเมื่อกี้ใช่ป่ะ
สตรอเบอรี่ป่ะ
สตรอเบอรี่สตรอเบ
สตรอเบอรี่สตรอเบอ
สตรอเบอรี่
อรี่
รี่
อุ้ตายละ
เออสตรอเบอรี่
อุ้ตายละ
ตายแล้ว
เฮ้ยเกือบทันแล้วว่า
เล่นกันกระดิ่งเหรอ แก
อีกนิดเดียว
พี่หญิงก็ดูปะเนี่ย
ฉันเหลือ7 ใบเมื่อกี้
ก็เหลือห้า
ไอ้พวกนั้นน่ะ มันพนันกันไว้
เราต้อง
ว่าฉันน่ะต้องว่าฉันน่ะจะไม่แพ้แกดูดิ
เด็กดีไม่เล่นพนันนะครับผม
อ่ะตอนนี้หมดสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่คือ
มะนาวแล้วกันครับมะนาว
เพราะนั้น
อ๋อจับคู่ใช่ไหม
ใช่เพราะนั้นสตรอ
สตรอเบอรี่
เบอรี่จะตอแหลเป็นมะนาว
อ๋อ
อ่า
สตรอเบอรี่รวมกันต้องครบ5
เฮีย
อันนี้ไง
อะไรมันยังไม่ครบห้าหรอ
ได้เว้ย
นี่ไงห้าไง
ได้ คือคืนนี้
เนี่ย
อ๋อ
มันเปิดมาเป็นลูกพรุน5
อ่ะพอดี
ซึ่ง
เออมันไม่ได้บวกเออ
คือไม่ว่าจะ variant ไหนก็ตามอ่ะแต่ถ้ามีผลไม้ชนิดหนึ่ง5
ก็จบได้
ก็ตบได้เหมือน
ก็ตบได้
ได
กัน
้ได
เอ้ย้เฮ้ยสบาย อันนี้ลูกคุณใช่ไหมเซตเหมือนเดิม
เซตเซตเซต
เล่นโหมดเซตเอาวะโหมดนี้มันต้องแก้หน้า
ตามผมไหมผมเริ่มก่อนใช่ไหมผมเปิด
ได้
โอ้ยการจะหมดแล้ว
ปั๊บ
อะไร
เอา
เซต
ก็ไม่อันนี้
มันสามใบ
อย่างนี้ห้าไม่นับเหรอ อะไรอะไรพวกคุณอะไร
โอ้
อะไรกัน
ใครคิดเกมนี้มาเนี่ย
สตรอเบอรี่ 2อะ3ก็เลยบวกกันเป็น 5
ใช่ก็ห้าไง
เออใช่ใช่
ฉันก็เล็ง
ใช่เรา
นี่เมื่อกี้ฉันกะขอเลยนะกะว่าตีผิด
เออ
จิตใต้สำนึกนี่คือแบบ
โอ
เซตอ้ย่างเดียว
เซตต้องเซตเท่านั้นจะมาห้องมาห้าไม่ได้
โอ้ย
จะมา
อุตส่าห์ลุ้นว่าอีกใบหนึ่งจะเป็นสตรอเบอรี่หนึ่งหรือเปล่า
จู น
สตรอเบอรี่นะ
สตรอเบอรี่สตรอเบอ
สตรอเบอรี่กับ
บทสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่กับ
รี่กับกล้วยแล้วกัน
กล้วย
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 โอเคสตรอเบอรี่กับกล้วย
กล้วยมาเฮ้ยกล้วย
เหนื่อยมากเลยอ่ะ
อะไรกันเหรอคิดอะไรกันเหรอ
เหนื่อยมากเลย
เกมนี้ใช่ปาร์ตี้จริงหรือเปล่าใช่จริงหรือเปล่า
เมื่อกี้อะไรนะกล้วยอ่ะ
กล้วยกล้วย
กล้วย
กลับมาเล่น
reset reset
โอเค
โหมดกล้วยกล้วยโหมดปกติ
reset
ตรงนี้
เฮ้ยตั้งแต่เล่นมากูได้ตบหรือยังตบหรือยังก่อนแจกแตะกระดิ่งหรือยังก่อน
อ่ะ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 
ไม่ต้องเอื้อม
พกมาเอง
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 พกกระดิ่งมาเอง ไอ้
เฮ้ยแบบนี้หมดอะไรอ่ะ
เมื่อกี้
เมื่อกี้หมดอะไร
อะไรวะ
คือมันดีใจมากเลยเมื่อกี้
กล้วยใหม่แล้วกัน
เอากล้วยใหม่ เอาง่ายๆ
reset
เล่นดีเหรอ
สองตัวขอบโต๊ะ
คือ ไม่ต้องมีใครมาชวนเปิ้ลเล่นเกมนี้นะคะ
เมื่อกี้หมดแล้วว่าสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
เอาสตรอเบอรี่กับมะนาว
มะนาว ต้องสิ
มะนาวเลย
เมื่อกี้
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
เอากับมะนาวต่อมะนาวต่อ
สตรอเบอรี่มะนาวเหมือนเดิม
สตรอเบอรี่มะนาวอ่ะ
เรามาดูกันว่าพี่เปิ้ลจะ
อย่าพูดไม่จบเลย
แกฉันพูดไม่จบเลย
เราให้พี่หญิงพูดแดหรอกจบก่อนไม่ได้
แกใส่ใจฉันนิดนึง นี่อะไร แล้วเมื่อกี้หมดอะไรหมดมะนาว
วิธีเกมเมอร์
เกลียดอ่ะ
วิธีเกมเมอร์
ความเร็วเป็นของปีศาจ
ตาม
ไม่ ไม่มีการจะเจ็บปิดตาก่อนถ้าเล่นจริงๆอ่ะถ้าเริ่มไปแรกแล้วไม่ปิดตานี่ก็คือโดนรอบวงเหมือนกันนะ
ขอ
นี่อะไรนะนี่เล่นหมดเลยนะ
มะนาว
มะนาวมะนาว
ก็คือเล่นปกติ
ปิดตายังถามอยู่ว่าหมดอะไร อะไรเนี่ย
จบไม่ได้จบไม่ได้
ผมแล้ว
พี่เปิ้ลยังตบได้
ตบอีท็อปแทนไม่ตบ
อะไรไม่ตบกันดิไม่ตบกันดิเหรอ
ตบอีท็อป
ไอ้อย่างเงี้ยพอตบพอ stop ตบปุ๊บใช่ไหมการ์ดก็จะเก็บหมด
หายไป
อย่างเงี้ยพี่เปิ้ลอ่ะการ์ดหมดของจริงอย่างเงี้ยเกมจะจบทันทีแล้วก็จะนับใครกายยัดกายยัด ใครการ์ดเยอะหมด
โอ้โหต้องเทียบด้วยเหรอ
ฉันก็ตามมาติดๆเลยอ่ะ
นี่นี่นี่วัด โอ้โห
นับแล้วอ่ะ
ต้องนับแล้ว
โอ้โหมา10 ใบ
อ่ะปลอบใจปลอบใจ
เอาไปตบเองที่บ้าน
เอาไปตบที่บ้าน
ฝึกตบ
ก็หวังว่าจะเป็น variant ที่ชอบกันนะหญิงว่าเป็นเกมที่แบบสามารถหยิบมาเล่นได้บ่อยรวมถึงพอเพิ่มกติกาเข้าไปมันเพิ่มความปวดแล้วก็เพิ่มความสนุกมากๆเลยหญิงชอบ variant ที่เป็นแบบสตรอเบอรี่ซึ่งแบบว่ามันสามารถแบบแปลงร่างเป็นอะไรก็ได้ซึ่งอย่างเช่นเราบอกว่าเราสตรอเบอรี่มันแปลงร่างเป็นกล้วยเพราะฉะนั้นถ้าสตรอเบอรี่กับกล้วยออกมาบวกกันเมื่อไหร่เป็น5ก็คือแบบต้องตีกระดิ่งทันทีเพราะฉะนั้นมันจะเพิ่มโอกาสในการที่เราจะเจอได้บ่อยขึ้นแต่ว่าเราต้องระวังอ่ะเพราะบางทีเราแบบกำลังเล่นโหมดสตรอเบอรี่ใช่ป่ะแล้วเราแบบตั้งใจเล่นอยู่มากโดยที่เราก็ลืมไปว่ากฎ basic อ่ะคือถ้าผลไม้ชนิดเดียวกันบวกกันเป็น5อย่างเช่นอ้าวอยู่ดีมะนาวมันบวกให้5ก็ได้ตีกระดิ่งเหมือนกันซึ่งบางที ที่เล่นกันอ่ะหลายๆครั้งก็คือจะแอบลืมตลอดเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวบางทีก็จะตบไม่ทันแล้ววันนี้คือพี่เปิ้ลคือไม่ได้คะแนนเลยนะคะซึ่งเมื่อกี้แบบมีกองเชียร์เนี่ยก็มีแอบเชียร์ด้วยว่าวันนี้แบบใครจะชนะซึ่งก็แบบว่าไม่ใช่แอบใครว่าใครชนะว่าใครจะแพ้ซึ่งจริงๆไม่ได้มีใครแบบแทงข้างพี่เปิ้ลนะแต่ว่าก็แบบแอบผิดไปตามๆกันส่วนโหมดที่เป็นมะนาวนี้ง่ายหน่อยก็คือแบบแค่ปิดตาเล่นใช่ไหมแต่ว่ามันต้องระวังอย่างหนึ่งคือเพราะว่าขณะที่เราปิดตาเล่นอย่างเงี้ยเมื่อไหร่ก็ตามพอแบบมีการแบบเก็บการ์ดแล้วใช่ปะแล้วพอมีคนเริ่มรอบใหม่อะก็คือเปิดโหมดใหม่ปุ๊บอะถ้าการ์ดใบแรกเปิดออกมาใครก็ตามยังเผลอปิดตาอยู่อ้าว ถือว่าโดน penalty เลยนะมันซึ่งการลงโทษในเกมนี้ค่ะก็คือเราเนี่ยก็คือสมมติว่าหญิงลืมเผลอยังปิดตาอยู่นะคะหญิงต้องจะเปิดการ์ดเนี่ยส่งการ์ดให้เพื่อนคนละหนึ่งไปเพราะนั้นก็จะคือจะเสียแต้มนั่นเองนะคะส่วนหมวดกล้วยโอ้โหหลังจากที่บางทีเราเล่นมาหลายหมวดแล้วมันเหนื่อยล้ามากหมวดกล้วยคือจะเป็นหมวดง่ายๆก็คือแบบกลับมาเล่นแบบ basic อย่างเดิมคือแบบผลไม้ครบ5แล้วก็ตีกระดิ่งแน่นอนว่าหมวดที่จะปวดหัวที่สุดก็คือจะเป็นหมวดของลูกพรุนซึ่งใครที่เคยเล่นเกมแบบ Set the Card Game ใช่แล้วเกมนี้คือคอนเซปต์ของเกมนั้นเลยซึ่งกระดานอ่ะไม่ว่าแบบการ์ดที่อยู่บนโต๊ะเราจะมีออกมาเราจะเล่น3คน4คน5คนคือเราสนใจที่เป็นเซตคือเซต3ใบเท่านั้นเพราะฉะนั้นการ์ด3ใบที่เราเจอบนโต๊ะถ้ามันเป็นเซตอย่างเช่นเลขเรียงเลขเหมือน หรือว่าแบบเรียงสีนะคะก็จะได้ตีกระดิ่งเหมือนกัน อันนี้คือเซตของลูกคุณนะคะ ก็หญิงว่าเป็นอีกหนึ่ง variant หนึ่งที่หวังว่าทุกคนจะชอบนะ จริงๆ อย่าง rulebook เต็มๆของ variant นี้ variant fruit salad นะคะ สามารถไปดูดาวน์โหลดได้นะคะที่นี่เลยนะคะ ซึ่งของ Lanlalen เนี่ยเราจะมีรวบรวมตัว variant ต่างๆ รวมถึง solo mode นะ หลายๆเกมที่เป็นเกมแปลของ Lanlalen เนี่ยให้เพื่อนๆได้ไปลองเล่นกัน หญิงเชื่อว่าตัวเกมเกมหนึ่งอ่ะการที่มันมี solo mode ออกมา หรือแบบมี variant ต่างๆออกมาทำให้แบบเอ้ยเพื่อนๆได้หยิบออกมาได้เล่นบ่อยนะ ซึ่งเกมเนี่ยที่เรามี solo mode ออกมาไปแล้วนะ ก็จะมีอย่างเช่นแบบ Carcassonne Stone Age หรือว่า Rome นะคะถ้าเกิดใครมีเกมอยู่แล้วยังไม่เคยไปเล่น solo mode อย่าลืมลองเข้าไปดาวน์โหลด rulebook เล่นกันนะคะ รวมถึงมีจะมีตัวแผนที่ของเกม Battleship ด้วย Battleship ปกติมันเล่นได้ 2-4 คนใช่ไหมแต่ว่ากติกาของการเล่นแบบ 2 คนอ่ะแผนที่เนื่องจากแผนที่ของตัว Battleship อ่ะเราสามารถสุ่มแบบไหนก็ได้นะคะ แต่ว่าใน variant อ่ะที่หลังของ Lanlalen อ่ะดาวน์โหลดไว้ให้เนี่ยจะมี map ต่างๆสำหรับเล่น 2 คน ซึ่งเชื่อว่าเป็นโหมด challenge ที่แบบค่อนข้างสนุกเลยไปเข้าไปดูกันนะคะยังมี solo mode อื่นๆของ Baren Park นะคะของ Sagrada นะคะ อยากให้ลองเล่นกันได้ทุกอันเลยนะคะ ก็หวังว่าจะชอบกัน ซึ่งสำหรับตัวนี้นะคะ ตัว Fruit Salad Variant ตัวนี้ใครชอบ Variant ไหนอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามานะจะได้เป็นกำลังใจกันค่ะ แล้วเดี๋ยวสำหรับครั้งหน้านะคะ เราจะหยิบเกมไหนมาเล่นกัน หรือจะมี Variant สนุกๆอันไหนมาอีกนะคะอย่าลืมติดตามชมนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ฝากติดตามรีวิวของเราด้วยนะคะ ทุกวันพฤหัสแล้วก็วันเสาร์อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกการติดตามของเราสำหรับวิดีโอล่าสุดติดตามได้ที่นี่เลยค่ะ